สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยครับเรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้เลยครับวันนี้เรามาชมรถแรงของเมธีสายทองครับเสี่ยอาร์ตครับ บอกเลยนะครับเดี๋ยวขอไปป้วนเปี้ยนที่สนามเจ้าเงาะเลยนะครับ แรงไม่แรงเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวต้องเข็นกลับมาแน่นอนครับไปดูชมนี้ นี่โอ้โหชิบหายแล้ววุ่นวายจริงๆเลยบ่อเสียเนี่ยเช้าๆมานี่เลอะเทอะไปหมดเลยว่ะ ไหนทำอะไรบ้างครับคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ฝั่งนู้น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 เลยครับ
เอานี่ครับ เอาละครับ นี่โอ้โห อะไรนะข้างนอกสนิม นี่ครับข้างนอกอาจจะเป็นดูสนิมนะครับแต่ข้างในสนามนะครับเชิญมาดูครับ นี่ โอ้โหนี่อะไรบ้างครับคุณขับมาดูมานี่เลยครับโอ้โห คุณขับครับนี่ทำอะไรบ้างเนี่ยครับ ฮะ
เดินมาเร็ว
ก๊อฟรถนี่ทำอะไรบ้างครับ
ครับผม
นี่ทำอะไรบ้างครับก๊อฟ คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเดินเทอร์โบใหม่
เดินเทอร์โบใหม่
แล้วก็เดินท่ออินเตอร์เดินระบบน้ำระบบท่อลม
อ๋อ
ใหม่
เดี๋ยวเจอกันครับสนามเจ้าเงาะขอไปวุ่นวายสักคันนะครับเดี๋ยวผมให้คนขับติดเครื่องให้ฟังครับ ก๊อฟติดเครื่องให้ฟังหน่อยครับ โอ้ยห่าสวยขนาดนี้เลยครับวันนี้ ฟังเสียงนะครับโอ้โหไอ้สัตว์ลั่น วันนะครับ วันนะครับวันนะครับโอ้โห เฮ้ย ไอ้สัตว์ สัตว์ยอดอะถ้าไปเกะกะฝางตีนใครก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยครับ ขอบคุณมากครับเฮ้ยก๊อฟ ติ๊กต็อกเลยหัน